สวัสดีค่ะพ่อพ่อเซียนนะคะจ้า
อืมก็ดีนั่นล่ะ
แนวทางฮานอยนะคะ แนวทางฮานอยสำหรับผู้ที่ชื่นชอบและตามผู้ใดตามแน่เนาะมีคนเบิ่งบ่ คอมเมนต์ใต้คลิปเนี่ยเด้อว่าตามนะคะแอดก็พยายามทำให้เร็วที่สุดอยู่ดอกแต่ว่า ก็ทำได้เท่าที่ทำนะคะเพราะว่ามันมีลาวด้วยนะคะ มีลาวด้วยฮานอยด้วยโหลดคลิปบางครั้งก็โหลดติดติดกันก็อาจจะไม่เห็นเนาะ ก็กราบขออภัยถ้าไม่ถูกใจถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อผู้ใดก็ได้ เมื่อวานนี้วันที่สิบเอ็ดเนาะ ขอดูก่อนเด้อว่าออกตัวไหนออกเอียงเนี่ย ทางช่องจัดนำเสนอเพื่อเป็นสื่อกลางเท่านั้นพ่อก็ให้เป็นแค่เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ ไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ อ่ะ เมื่อวานนี้ที่สิบเอ็ดเนาะ ลาสตาออกสามเก้าสามตัวแปดสองศูนย์นะ แปดสองศูนย์ สามเก้า มาเด่นแปดนะคะเข้าตัววิ่งลูดนะคะเท่าวิ่งลูดตัวเด่นเนาะ ต่อไปฮานอยกาชาดแปดสี่แปดข้างบนข้างล่างสี่ศูนย์นะคะ แปดมาอีกแล้วนะคะแปด แปดสี่แปดมีบอสี่แปดมีห้าแปดนะคะ สี่ศูนย์ ไปเข้าน้อยเฉพาะกิจนะคะสี่สองกับหกสองเนาะเป็นบ่หกสองมาเฉพาะกิจ แล้วก็
ขามึงขึ้น มาจี้ข้อมึงนี่
ฮานอยพิเศษเก้าสี่สี่แล้วก็เก้าหกเนาะ สี่สี่ <laughs> คันเลขเบิ้ลนี่โอ้ยเนาะคือมาดีแต่เบิ้ลแม่พ่อ ฮานอยสามัคคีเจ็ดศูนย์สองข้างล่างเจ็ดหกนะคะศูนย์สองก็มาดีได้ศูนย์สอง เจ็ดหกนะคะ แล้วก็ ฮานอยปกติสองหนึ่งเจ็ดศูนย์สองอีกแล้ว เข้าที่ตัวกลับนะคะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะ ฮานอย วี ไอ พี ฮานอย วี ไอ พี สี่เก้าเก้าเนาะค่ะข้างล่างสองศูนย์อีกแล้วป้าดสามสเต็ปเลขสองศูนย์ไหม เก้าเก้า บ่มาบ่มีเนาะค่ะแล้วก็ฮานอยพัฒนาเก้าสามกับสองสามเนาะจ้ะ เก้าสามกับสองสามเนาะค่ะเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เมื่อวานนี่เขา อืมเขาถือว่าเขาหน่อยอยู่ดอกเนาะพอเนาะก็ถือว่าบ่เป็นหยังเอาเบิ่งไปก่อนเนาะค่ะ คันเขาจังตามเด้อ คันบ่ทันได้เข้าก็เบิ่งไปก่อนเด้อจ้ะมันเป็นสูตรคำนวณเนาะพ่อเนาะ ขอเบิ่งลาว ลาว ลาวไอ้สามัคคีเนาะค่ะ ลาวสามัคคีมันเข้าอยู่ดิเมื่อวานเนี่ยว่า จำได้ สิบเอ็ดสามัคคี ลาวสามัคคี เจ็ดหกสองสองนะคะ เจ็ดหกสองสองเพิ่นคือมาดีแต่เลขเจ็ดหกเมื่อวานนี่หลักเจ็ดเนาะค่ะ หลักเจ็ด อืม วิ่งลูดได้อยู่เนาะ แล้วก็ลาวอาเซียนเนาะค่ะหกสองสามเก้าเจ็ด เข้าที่หกสองเนาะค่ะลาวอาเซียนเนาะ แล้วก็เก้าเจ็ดเก้าเจ็ด มี ลาวสามัคคีวี แปดสามกับสามหกนะคะ แปดสามกับสามหก แปดหนึ่งแปดสอง สามหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือว่า หลุด ไปเนาะ แปดสี่สองบัดนี้ลาว วี พี แปดสี่สองกับหนึ่งแปด เข้าอยู่แปดหนึ่งหนึ่งแปดเป็นตัวกลับเนาะค่ะ แล้วก็สี่สอง แล้วก็ลาวสามัคคีวีเนาะค่ะออกหกแปดหนึ่ง ข้างล่างศูนย์หกแปดหนึ่งนี่สองรอบนะคะเมื่อวานนี้ ข้างล่างศูนย์หกบ่มีนะคะมีศูนย์ อ่าเจ็ดศูนย์แปดเก้าศูนย์เนาะ อ๋อนี่เด้ศูนย์หกหกศูนย์มีค่ะนี่เข้าเป็นตัวกลับเนาะค่ะ เข้าเป็นตัวกลับสตาร์วีส่วนฮานอยเอ็กตร้าแปดสามกับสี่ห้านะคะ บ่มีเนาะค่ะลาวกาชาดสามห้ากับแปดสี่เนาะค่ะ กาชาดสามห้ากับแปดสี่บ่มีเนาะส่วนดาวโจรเนาะค่ะของเมืองโจร ดาวโจรวีเนาะค่ะ
โอ้อะไรแม่งเรื่องของ
ดาวโจรวีสี่หกกับแปดแปดเบิ้ลเนาะ อ่ะมีหกสี่เป็นตัวกลับเนาะค่ะ ตัวกลับหกสี่เอา ส่วน สี่จี ห้าจี อันนั้นมันอยู่เบิ่งคนละอันไปเบิ่งย้อนหลังเอาเนาะค่ะเนาะผู้ใด ชื่นชอบ แนวทางเพื่อนบ้านดูย้อนหลังเอาไปเบิ่งเอาเนาะค่ะ อ่ะตามต่อรถนะพ่อบัดนี้ อยู่ได้ค่ะกระดาษ แนวทางเพื่อนบ้านนะคะรวยรายวันเนาะ งวดที่เจ็ดสิบสี่เนาะค่ะจริงๆก็คืองวดที่เจ็ดสิบห้านั่นแหละ นะคะเนาะค่ะอ่าวัน มื้อนี้เป็นวันที่สิบสองตรงกับลาวเนาะ สิบสองกย หกแปดฮานอยมัดรวมด้วยค่ะเบิ่งดีๆเด้อ มื้อวานนี่ก็เขียนเป็นลาวเนาะ เขียนผิด วันนี้วันศุกร์เนาะค่ะ อ้าวบัดนี้เด่นตัวใดพ่อ
เอ็นหนึ่งกับสอง
ยังก่อ
หนึ่งกับสอง
เด่นหนึ่งกับสองอีกแล้วเนาะค่ะวันนี้ พ่อมื้อนี้ส้นกับลาวเนาะค่ะระวังเด้อ ฮานอยพ่อนี่ไปออกลาวดีๆอ้าวพ่อหลักร้อยจ้ะ
อืมหลักร้อยมีสามกับหก
หลักร้อยมีสามกับหกเนาะค่ะ คิดเส้นแป๊บหนึ่ง งวดที่แล้วเนี่ยกลับไปลาวทั้งบนทั้งล่างนะพ่อเนาะ ส้นกันวันพุธเห็นไหม ฮานอย เด่นมื้อนี้เอาไปใส่กับ อ่า ลาวพัฒนาก็ได้คือกันเด้ ระวังเด้อนี่มันสิไปลาวอีกมื้อนี้ นะ เพราะว่า หลายงวดแล้วเนาะค่ะ สังเกตเบิ่งมานี่ เอาไป แนวทางลาวพัฒนารอบสองทุ่มครึ่งก็ได้คือกันเนี่ยค่ะ ไปทั้งฮานอยเนาะค่ะไปทั้งลาวเนาะ ลาวสตาร์ลาวเอ่อ อย่างลาวสามัคคีลาวอาเซียนรอบดึกเนาะค่ะ อ่ะ มื้อวานนี่เพิ่นบ่ปานใดมื้อนี้ คิดว่าน่าสิคักอยู่เด้อเด้อ สองตัวมากค่ะพ่อ
มีหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า
หนึ่งสาม หนึ่งสี่หนึ่งห้าค่ะ
สองสามสองสี่สองห้า
สองสามสองสี่ สองห้าค่ะ
สามสี่สามห้าสามหก
สามสี่ สามห้า สามหกค่ะ
ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด
ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดค่ะ
สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด
สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดค่ะ
แล้วก็ศูนย์ห้าตัวหนึ่ง
ศูนย์ห้าค่ะ เบิ้ลบ่จ้ะพ่อ
บ่บ่มีเบิดบ่มื้อนี้
มื้อนี้บ่มีเลขเบิ้ลตามสูตรเนาะ คันผู้ใดมักกะจัดเอาเลยเนาะค่ะ หนึ่งถึงเอ้ยตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าเก้าแล้วจะเลขเบิ้ล อ่ะ เล่นตัวใดกับพ่อบัดนี้
เน้นหนึ่งสามหนึ่งสี่
เน้นเนาะค่ะมีหนึ่งสามหนึ่งสี่ค่ะ
สองสามสองสี่
สองสามสองสี่จ้ะ
สามสี่สามห้า
สามสี่สามห้าค่ะ
ห้าเจ็ดห้าแปด
ห้าเจ็ด ห้าแปดค่ะ
สี่หกสี่เจ็ด
สี่หกสี่เจ็ดค่ะ
อืม
เอา บ่มีดอกจันแม่นบ่
บ่บ่ใส่ดอกดอกจันมันหลายตัว
เนาะเอาสันพ่อนาคาเนาะค่ะขอทวนกันเด้อพ่อเซียนนาคาเขียนย่อๆเนาะค่ะพ่อนาคาสิบสองกันยายนสองห้าหกแปดฮานอยมัดรวมวันศุกร์เด่นหนึ่งกับสองหลักร้อยสามกับหกเนาะค่ะ สองตัวมีหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าสองสามสองสี่สองห้าสามสี่สามห้าสามหกห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดศูนย์ห้า เด่นไห่ก็มีหนึ่งสามหนึ่งสี่สองสามสองสี่ อ่าสามสี่สามห้า ห้าเจ็ดห้าแปดสี่หกสี่เจ็ดนะคะ ระวังหนึ่งกับสองมาน้ำกันนะคะ เมื่อนี้ก็ตรงกับวันที่สิบสองด้วยนะคะ อ่ะพ่อมีหยังบอกกับ เอฟ ซีนะจ๊ะพ่อ
ใส่ใส่ดอกจันให้ ให้โจซื้อเอาผู้เดียวเด้อนี่
<laughs> บ่เล่นการพนันเด้พ่อ <laughs> โจ พารวย
มีศูนย์มีศูนย์ห้ากับสี่หกเด้อดอกจันน่ะ
<laughs> เอา ศูนย์ห้ากับสี่หกเนาะค่ะ
เออ
ศูนย์ห้ากับสี่หกพิเศษแม่นบ่พ่อ
พิเศษให้ผู้เดียวน่ะ
อ่า กาชาดบ่พ่อกาชาดคือโอ้หลายบ่มาจักมื้อเหรอคือกาชาดเฮ้อ
จักสีหยังแล้วใส่ดอกจันในพอแห้งล่ะ
บ่เอาซั่นน่ะ ลองเบิ่งเนาะค่ะคันพ่อหลุดแล้วเลขมักจะเข้าเด้อค่ะคันอันใดหลุดก็เอาอันไปอันนั้นเลยเนาะค่ะ มื้อนี้มั่นใจบ่พ่อจักเปอร์เซ็นต์
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้บ่มีเกินแน่บ่จักหนึ่งเปอร์เซ็นต์
บ่
บ่ บ่เกินร้อยเนาะค่ะก็คืออยู่ในร้อยเปอร์เซ็นต์เอ้า ตามนี้แล้วค่ะ
เกินร้อยละ
ฮะ มันมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ ฮานอยมัดรวมเนาะค่ะตั้งแต่สามโมงสี่สิบห้าถึงเที่ยงคืนครึ่งเนาะค่ะ เอาไปรวยเนาะพ่อเนาะ เอาไปรวยกันได้เลยรวยรวยรวยเนาะค่ะ
แม่น เหลือรอดศูนย์
ก็
ศูนย์ห้ากับสี่หกกันละ
ซื้อได้สองตัวกับพ่ออันบ่
โอ้ซื้อสองตัวก็นอนขากล้วยหัน เอาเงินไปซื้อปลาทูโลด
ว้ายคือว่า
<laughs>
เอา เอาบัดนี้ก็เป็นแนวทางแล้วค่ะพ่อก็เว้าหยอกนะคะเว้าเล่นเว้าหยอกกันไป อย่าถือสาหาความเด้อค่ะ ก็อวยพร เอฟ ซี ถูกแน่ค่ะพ่อมีโชคแน่มื้อนี้
นะมื้อนี้ทั้งฮานอยทั้งลาวล่ะ ร่วมกันรวดมื้อแลงนี่ ก็ให้ เอฟ ซี มีโชคมีเงินมีทองกับโจพารวยอีกคือเก่าล่ะ เอฟ ซี ก็ได้
ค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะพ่อค่ะที่แบ่งปันแนวทางฝาก เอฟ ซี แฟนช่องนะคะผู้ใดมีน้ำใจก็โทรหาพ่อด้วยนะคะแล้วก็ท่านอยากได้บัญชีพ่อหรือจังใดก็โทรเอานำแอดก็ได้เนาะค่ะเบอร์โทรโซ่หลายรอบแล้วเด้อค่ะบางคนมันจดไว้แล้วเนาะเอา เฮงปังดังรวยทุกคนกราบขอบพระคุณมากค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
เออหวัดดีแม่ล่ะ
จ้ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชิ้นนะคะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาอยู่ตลอดก็ขอให้ทุกท่านเฮงปังดังรวยสุขสุขคนเนาะค่ะซื้อลอตเตอรี่ไทยสลากกินแบ่งไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะถูกทุกๆรางวัลที่มีผู้ดีคิดดีทำดีก็ขอให้ยิ่งรวยขึ้นรวยขึ้นเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ